ครูนางไลฟ์สไตล์วันนี้นะคะนำเสนอเมนูแกงส้มชะอมไข่และน้ำพริกกะปิ กินกับสตอนะคะ เราก็จะมาเห็นหน้าตาสีสวย น่าทานนะคะของแกงส้มนะคะ ทำน้ำเสร็จนะคะ น้ำแกงส้มนะคะ แล้วก็ราดลงไป
แกงส้มชะอมไข่ ใส่กุ้ง
กรรมวิธีนะคะ เอาชะอมมาชุบไข่แล้วก็ไปทอดนะคะ เสร็จแล้วมาใส่จาน ใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็เอาน้ำราดนะคะ แล้วเราก็ยังตำน้ำพริกกะปินะคะ พริกกับกระเทียม ตำแล้วก็ใส่กะปิลงไป แล้วก็ปรุงรสชาติ ก็จะได้น้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็โรยด้วยลูกโดดกับมะเขือพวงนะคะ กินกับสตอแล้วก็ผักสดนะคะ รสชาติ อร่อยค่ะ